สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาพบกันทั้งทีมมากับรถใหม่อย่างแน่นอนนะครับ วันนี้เราอยู่กับรถ Honda All New PCX หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ อย่างที่เพื่อนๆเห็นไปนะครับเมื่อต้นคลิปนะครับบอกได้เลยว่ารถคันนี้โฉบเฉี่ยวขึ้นดุดันขึ้นสปอร์ตขึ้นนะครับเรามาดู detail ที่เขาให้มากันดีกว่าครับเริ่มจากที่ไฟหน้านะครับให้มาเป็นระบบ Full แอล อี ดี นะครับมาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light ในส่วนของไฟท้ายนะครับดีไซน์โฉบเฉี่ยวดีไซน์ใหม่กันเลยนะครับสำหรับหน้าปัดเรือนไมล์ตัว standard หรือตัวเริ่มต้นนะครับให้มาพร้อมกับหน้าปัดเรือนไมล์ที่เป็นจอ แอล ซี ดี นะครับสำหรับตัวครอบแฮนด์นะครับดีไซน์มาใหม่นะครับเหมือนรุ่นพี่นะครับเป็นเหมือนแบบ Forza สามห้าศูนย์ นะครับกุญแจนะครับให้มาเป็นระบบ keyless นะครับถังน้ำมันเช่นเดิมนะครับเติมตรงกลางตัวรถนะครับใต้เบาะให้มาขนาดจุใจสามารถใส่หมวกกันน็อกได้หนึ่งใบนะครับและใส่ของไม่ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊กนะครับก็สามารถใส่ได้นะครับเรามาดูกันที่ช่วงล่างของรถ Honda PCX กันดีกว่าครับโช้คหน้าให้มาเป็น telescopic ครับโช้คหลังให้มาเป็นโช้คอัพคู่ครับมาพร้อมกับระบบเบรกเป็นระบบเบรก เอ บี เอส หน้าหลังนะครับดิสเบรกหน้าดิสเบรกหลังมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับมาสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับเครื่องยนต์ที่ให้มานะครับหนึ่งร้อยหกสิบ ซีซี เทคโนโลยี อี เอส พี Plus สี่ วาล์วนะครับระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับและถ้าเพื่อนๆสนใจรถ Honda PCX คันนี้นะครับสามารถติดต่อสอบถามได้ที่หน้าร้าน ซี เจ เค ชัยรักษ์ได้ทุกสาขานะครับและรุ่นหน้านะครับจะเป็นรถรุ่นไหนนะครับฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ